ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับโขมขึ้นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง และวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปดูนะครับ การปล่อยโคมยักษ์นะครับ ที่วัดถ้ำขุมทรัพย์จามเทวีนะครับผมที่ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับผมโอ้โหโคมหรือว่าว่าวนะครับ บ้านผมฮ้องว่าว่าวไฟนะครับ มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมว่าวไฟว่าวไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนี่เป็นทีมงานตังเจียงใหม่นะครับผมเปิ้นได้นำมาแข่งขันกันนะครับผมโหดูครับนับดูครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับผมดูครับโอ้ยปัดโธธัมโมสังโฆปากว่าวนี่โอ้โหคนต้องช่วยกันเยอะเลยนะครับกำลังเป่าไฟเป่าควันเข้าไปนะครับผมเป่าลมเข้าไป เพื่อที่กำลังจะเยียะให้มันเต็งเยียะให้มันป๋องนะครับผม ว้าวขึ้นบนท้องฟ้านะครับผมเพื่อทำการแข่งขันนะครับ ขอโทษพอดูพอดูบาดทบบาดทาบเครื่องบินเหียบินน้ำตรงน้ำตกใส่กันเต็มแดกเต็มแดกแล้วขะโลพอเลยนะครับโอ้โหมันตึงคึมันตึงใหญ่ขนาดนะครับพ่อแม่พี่น้องใหญ่ขนาดเน็ตขนาดพ่อแม่พี่น้องเอาละเอาละเอาละพอดอพอดอพ่อแม่พี่น้องไฟยงยงทั้งกลางนั้นคนเปิดเข้าไปทางไหนนะครับนั่นนะเอาแล้วตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นห้างแล้วครับผมโคมลอยนะครับ หรือว่าว่าวนะครับว่าวไฟเนาะบ้านเขาว่านะเอาแล้วตอนนี้ตั้งเก้าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องปัทโทธัมโมสังโฆเหียเตอะใหญ่เตะใหญ่ว่าเอาดูเอาดูเอาดู
เฉพาะทีมงานนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศนะผมภายในวัดนะครับ
เข้าไปอยู่ในสนามเฉพาะทีม
พ่อแม่พี่น้องก็มากันนักขนาดนะครับผมมาคอยพอการแข่งขันโคมลอยนะครับ หรือว่าว่าวไฟในวันนี้นะครับ และเวลาตอนนี้ใกล้ว่าวจะขึ้นแล้ว
ครับนี่เป็นความยิ่งใหญ่ของวัดถ้ำขุมทรัพย์นะครับ
ปรบมือครับ
ปรบมือส่งเสียงครับปรบมือส่งเสียงจุดแล้วนะครับลูกเล่นต่างๆนะครับขึ้นแล้วนะครับ
โอ้สิหาลูกเล่นเนอะ
ช่วยกันปรบมือช่วยกันโฮครับโฮขึ้นแล้วช่วยกันครับช่วยกันโฮส่งกำลังใจครับส่งกำลังใจขึ้นไปก่อนครับ
คือของกัน อันนี้ของ
ขึ้นไปก่อนก่อนที่ลูกเล่นจะแตกนะครับ
มันจะไปเชียงรายก็ว่ามันจะไปเชียงใหม่พอเอาดูแล้วมันจะขึ้นเชียงใหม่ก็แล้วแต่แล้วจะนี่
ครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวลูกเล่นก็จะเริ่มปล่อยแล้วนะครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปอย่างนิ่มนวลนะครับสวยงามอดใจรอครับนะครับเดี๋ยวลูกเล่นก็จะออกมาแล้วนะครับทีนี้ลูกเล่นเยอะแยะนะครับ ครับ อดใจ๋รอนะครับ เดี๋ยวลูกแรก ลูกไฟต่างๆ นะครับ ก็จะออกมาหื้อเห็นกั๋นนะครับ ขึ้นไปในระยะตี้ปลอดภัยนะครับ บ่แตกลงมาเถิงดินนะครับ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ เห็นออกมาแล้วครับ ลูกไม้ไฟต่างๆ สวยงามขนาดไหน ปรบมือครับ ครับ ครับ ก๋านแต่งของดอกไม้ไฟนะครับ สวยงามนะครับ มันลงถึงดินนะครับ นี่ทางคณะกรรมการเปิ้นจะดูอยู่นะครับเนาะ ก๋านแต่งดอกไม้ไฟ ความสวยงาม ก๋านขึ้นของโคมนะครับ ลูกเล่นต่างๆ สวยงามนะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานคุณภาพทุกทีมนะครับ ที่ได้จัดโคมส่งเข้ามาประกวดในวัดถ้ำขุมทรัพย์ของเฮานะครับ ครับ ทีมสุดท้ายนะครับ เฮียดายังมาอยู่นะครับ เตรียมตั๋วลงสู่สนามได้เลยนะครับ ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยคณะกรรมการไปดูลูกไฟก่อนนะครับ ครับ วัดถ้ำขุมทรัพย์ของเฮานะครับ จัดประกวดโคมไฟนะครับ บ่มีตี้ไหนนะครับ ในเขตเกาะคาห้างฉัตรนะครับเนาะ ตรงนี้ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ อลังการ ตระการต๋านะครับ ถ่ายรูปลงเฟซลงไลน์ บ่เสียหน้านะครับ ไลฟ์สดไปได้เลย สวยงามครับ ลูกนี้ ครับ ถูกใจ๋ปรบมือครับ ถูกใจ๋ปรบมือตวยนะครับ ครับ ลงฮานะครับ เมียดายังมาอยู่นะครับ ออกมาได้เลยนะครับ ออกลงสู่สนามได้เลยนะครับ เมียดายังมาอยู่นะครับ เขาจะได้